เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณดูคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Really B ครับผม ครับวันนี้เราก็มากับการเล่นเกม ROV ครับผมก็ นะครับ ROV วันนี้ที่เราจะมาเล่นก็คือ ROV ครับผมได้มีกิจกรรมใหม่ก็คือ Demon Slayer ครับผม X กับ ROV ครับผมได้ร่วมมือกันการร่วมมือแบบพิเศษครับผมซึ่งก็ได้มีการแจก skin สุดพิเศษครับผมนี่ skin เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือเป็น skin Alice กันนั่นเองครับผม skin Alice แล้วมันมีภารกิจให้ทำก็คือกระดานคฤหาสน์ผีเสื้อครับผมทำภารกิจเพื่อรับ Alice ฟรีครับผมนี่มาเดี๋ยวเราพาไปทำกันเลยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นให้ดูด้วยว่า Alice เล่นยังไงนะครับผมโอเค มา เราขอเบาเสียงสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมโอเค เพื่อเสียงดังเสียงพูดเราดังนะ โอเคมา โดยกระดานคฤหาสน์ผีเสื้อจะเป็นในรูปแบบนี้ครับผมก็ กติกาการเล่นก็คือครับผมเราสามารถจะได้วิธีการจะได้ item ในการเล่นครับผมก็คือ login เราจะได้หมด3ชิ้นครับผม login สะสม1ครั้งครับผมจะ reset ทุกเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก็เล่นโหมดใดก็ได้ครับผมโหมด55หรือจัดอันดับก็ได้อีก1ครั้งครับผมสิทธิ์การเล่นแล้วก็ใช้ item พิเศษไม่ว่าเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรเพื่อแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนของเรานะครับผมแล้วเราก็จะได้สิทธิ์เล่นอีก1ครั้งและที่สำคัญครับผมออนไลน์ครบ30นาทีต่อวันครับผมเราก็จะได้1ครับผม ตกแล้ววันหนึ่งเราจะมีสิทธิ์ในการเล่นทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่21ครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับผมทอยได้2ก็จะไป2ครับ อันนี้5ครับผมแต่ผมได้แล้วครับผมเล่นให้ครบ5รอบนะครับผมเล่นให้ครบ5รอบครับผมรับไปเลย skin แต่ผมได้แล้วครับผม มาเราก็เล่นอีก มันจะมี item ครับผมติด item ติดอยู่ตามทางครับผม โอเคอันนี้ก็5เนี่ยไปไงครับ ก็จะมีประมาณนี้ item มันก็จะคะกันไปนะครับ3 2 3 1 4 1 2 3 4 6อู้ก็ได้บ่อน้ำอีกแล้วแล้วประเด็นคือของที่เราได้มาไหนๆเราก็ได้ของมาแล้วเราสามารถไปเปิดได้ด้วยครับนี่ครับเราจะเปิดแล้วเราจะได้รับของนี่อันนี้ได้100เพชร อันนี้เราก็ได้ชุดชงกาแฟครับผมชุดชงกาแฟได้เป็นชิ้นส่วนรูนนะครับ โอเคมา ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Alice ให้ดูกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดู rune item และพลังแฝงที่เราจะมาเล่น Alice กันเลยดีกว่าครับผมไปกันดูกันครับ มาครับผมเรามาดูกันที่ item ก่อนเลยครับผมที่เราจะเล่น Alice นะครับผมก็คือเราเนี่ย Alice สาย support ครับผมเราจะเล่นแบบ slow ครับผมโคตรพ่อโคตรแม่ slow ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า นะโอเคดูของที่เราออกกันนะครับผมชิ้นแรกแล้วก็จะเป็นของ support ธรรมดาครับผมเป็นของ support roam เป็นของ support แบบทำลายล้างครับผมใช่ครับเป็นออกล้าง แล้วก็ออกรองเท้าครับผมรองเท้าลดสถานะครับผมเพื่อ เวลาเราโดนซีซีอะไรเนี่ยครับเราก็จะได้ต้านได้ชิ้นต่อไปเราจะเป็น The Aegis ครับผมเป็น ลดความเร็วเหมือนกันครับผมเป็นไงชิ้นแรกมาก็ลดความเร็วแล้วชิ้นที่2เราก็จะเป็น Foxy Revenge ครับผมก็จะเป็น slow ครับผม item เวท slow นะครับแล้วก็มาต่อไป Frost Cape ก็ slow อีกแล้วครับผม slow แบบทีมฝ่ายตรงข้ามต้องร้องอ่ะคิดดูแบบโอ้ไม่ได้เดินอะไรแบบนี้คุณผู้ชม มาและชิ้นต่อไปครับผมก็คือเนี่ยผมเฮียวกะเอทครับผมมา ก็จะมีประมาณนี้ครับผมส่วนสำหรับ item นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู rune กันเลยดีกว่าครับ มาครับผมเรามาดูในส่วนของ rune กันบ้างดีกว่าครับผมต่อไปครับผม rune ที่เราจะใช้ในการเล่น Alice ครับผมก็เป็น rune ที่เราจัดขึ้นมาครับผมเพื่อว่าให้อุดหนุน Alice ในทางแทงครับผมเพราะ damage เฮ้ย ของเราออกไปใน item ในทางแบบนี้ครับผมเราก็จะได้มีกันบ้างครับผมเราจะเล่นแนวกันได้เพื่อนบ้างดีกว่าครับผมจะได้อยู่ slow นานๆเราจะไม่ออก damage มากนะครับผมเราอยากทำให้ Alice เป็นประโยชน์ต่อทีมมากที่สุดนะครับแล้วก็ให้ Alice ยืนได้นานด้วยแล้วก็ทำให้ slow ได้นานครับผมเพราะถ้ายิ่ง slow ยิ่งนานครับผมฝ่ายตรงข้ามยิ่งแบบ เขาเรียกว่าเสียจังหวะในการเล่นครับผมซีซีครับผมเราก็จะได้ฝ่ายตรงข้ามของเราก็จะได้เล่นได้อย่างสบายโอเคครับผม rune สีแดงเราจะเป็น Golden Body ครับผมเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ สีม่วงก็จะเป็นสปิริตครับผมเพิ่มความไวครับผมเพราะ Alice ค่อนข้างช้าครับผมขามันเตี้ยไงเตี้ยเนาะ เราต้องเพิ่มสักหน่อย โอเคครับผมแล้วก็สีเขียวเราใช้เป็นโพเวสครับผมเพิ่มเลือดแล้วก็ลด cooldown ครับผมใช่ครับ โอเคคุณสมบัติของ เนี่ยผมรู้แล้วก็เป็นเกาะบวก23แล้วก็พลังชีวิต712ความเร็วเคลื่อนที่บวก 10% แล้วก็ความเร็วโจมตีบวก 20% แล้วก็ลด cooldown 6% ครับผมนี่ โอเคปะ ไปดูทางด้านพลังแฝงกันบ้างครับผมว่าเราใช้พลังแฝงอะไรนะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของพลังแฝงครับผมพลังแฝงเราก็จะใช้เป็นอันนี้เลยละกันครับผมก็ใช้เป็นอัฟตาครับผมแล้วก็อันที่2ก็ใช้เป็นเพิ่มความเร็วครับผมอันที่3ก็ใช้เป็นฟื้นฟูนะครับผม ขั้นที่2ครับผมอันแรกขั้นที่2ต้องบอกอันนี้ก็ครับ ฟื้นฟูครับผมมันจะได้แบบเราจะได้ยืนได้นานหน่อยนะ แล้วก็ซุ่มโจมตีอันนี้ก็น่าจะไอ้นี่กันนะเป็นเซตที่คนอื่นเขาค่อนข้างใช้กันนะผม หรือใครอยากออกเกาะก็ได้ครับผม มาในส่วนของอันที่2กันเลยครับผมพลังแฝงที่2ก็เป็น Origin ครับผมนะครับก็เหมาะสำหรับทุกสายเลยครับ ก็ เราจะใช้อันที่2ก็ใช้เป็นเพิ่มฟื้นฟูครับผมก็ใช้ในการฟื้นฟูเลือดเผื่อเลือดเราน้อยตอนจะเข้าไฟอะไรแบบนี้ครับเราจะได้นี่ได้ มาครับผม ไปดูในส่วนของถัดไปกันเลยดีกว่าครับผมก็คือเวดาครับผม นี่ครับ แล้วก็สีเหลืองเราใช้เป็นลด cooldown ครับผมเราจะได้ poke skill ได้แบบรัวๆไม่ poke ดิเขาเรียกทำ skill ได้แบบรัวๆครับจะได้ slow ได้แบบยับๆเลย เอาให้ฝ่ายตรงข้ามแบบร้องไปเลยมา ก็มีประมาณนี้ครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชม skin Alice สุดยอด <laughs> Alice The Butterfly Mansion ครับผมนี่น่าใช่ ชื่อนี้น่าใช่นะ นี่ครับก็เป็น skin ของ การร่วมมือพิเศษสำหรับ RoVxDemonSlayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผมก็ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ครับผมฟรีแค่ทำกิจกรรมครับผมสุดยอดที่เราบอกไว้ต้นคลิปนะครับมา ไปดูกันในเกมกันเลยครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เกมก็เริ่มไปที่เรียบร้อยครับผม skill ที่เราจะอัพนำก็คือ skill 1ครับผมเป็น skill stun นะครับผม น่ะผิดเลนผิดเลน เลนบนเลนบนเลนบน เดี๋ยวนะ จริงๆต้องเลนบนไหมเหรอ โอเคไม่เป็นไรวอลคาดอยากสลับเลน ไปชิ้นแรกที่เราจะเป็นไอ้นี่ครับผม Water Gem ก่อนนะครับผม ก็เป็นลูกครึ่งก่อนนะครับลูกครึ่งโลม นะครับ เนี่ยครับมันโอเคเลยครับ วอลคาดก็โดนกดเลนครับแล้วก็กดเลนเอมิลี่วอลคาดก็โดนกดเลน แล้วก็ skill poke ไปก่อนถือว่าแรงอยู่ครับผมถือว่าแรงอยู่ มาครับ อุ้ย นี่ครับผม skin ตัวเล็กน่ารักแต่ติดอย่างเดียวขาสั้นครับ โอ้เรียบร้อย first blood ไปแล้ว โอ้บน3เลย ต้นเกมก็ยังไม่มีอะไรมากครับผมแล้วก็ ช่วยเหลือ carry ของเราไปครับผม วอลขาดเขาอยากจะนี่เอง เฮ้ย ถือก็ต้องกระโดดข้ามกันเลยเหรอ ยอมโดนสักหน่อยอ่ะ ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม ดึง ต่อเลยป้อมไปก่อน ถือว่าคู่ถือว่าคู่ อุ้ยอุ้ย สวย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  คีล่ามาได้ เอมิลี่นะสวย ถอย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  ลิกเตอร์ flicker แล้วลิกเตอร์ flicker แล้วสวย สวย อุ้ย ลืมดู มัวแต่ setting ดึง เคลียร์ ไปเดี๋ยวเราขอ warp กลับบ้านก่อนละกัน อืม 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 อุ้ย เอลสูยิงเอลสู snipe มาอุ้ย อู้โดนลูด เอลสูอยู่แถวนี้นะ เห็นแล้ว โอ้โห โคตรแรง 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 กุ้ย ปีเตอร์งัดแรงมากอะ ดึงอุ้ยสองเลยนะตันสองเลยนะ เอ้า โอ้ยลิกเตอร์หลายรอบแล้วนะ อุ้ยอุ้ย คิล่าก็หิวเกิน รับ damage ให้ อุ้ย อุ้ยได้นะ สวย หลังลิกเตอร์ กันให้อยู่อุ้ย กันให้อยู่เมื่อกี้ จริง โอ้ลิกเตอร์นี่คือหลายรอบแล้วอะ โอ้ตายแล้วล่ะ ตายแล้วล่ะปล่อยเลย <laughs> จู มาครับ คอนเทนต์ slow แล้วตอนนี้ผมใช้สมาธิจนลืมคอนเทนต์ไปเลยคุณผู้ชม เฮ้ยเอ้าตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะโอ้ยนิดเดียว ตอนนี้คือผมตั้งใจเล่นมากอะคุณผู้ชม แต่ก็ของก็ slow อยู่อะ ตอนนี้เรายัง slow ไม่ได้มากครับผมเพราะของเรายังไม่ครบของอะไรไม่มา เราจะมาดูกันที่ late game นะครับ late game ตอนนี้ผมก็พยายามฟาร์มเพื่อเอา creep อยู่นะครับ พยายามฟาร์ม creep ดึง เฮ้ยเอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อุ้ย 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 slow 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 มันใช้ skill แล้วมันใช้ ulti ไปแล้ว โอ้โห เตะทีหายเลย มันตอนนี้เราค่อนข้างเล่นยากเพราะมันมีลิกเตอร์กับเอมิลี่ครับ อย่างที่เราเห็นไปครับทุก fight เลยครับผมจะโดนเตะยับเลย ผมจะโดนเตะยับตลอด ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเพราะอะไร มันโกรธแค้นอะไรผมมาหรือเปล่า เฮ้ย ยิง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  ฮิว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  เฮ้ยโอ้ สโลขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ขอ โอ้ถึงก็ต้องพึ่งอันติกันเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะป้อมบนแหว่งขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย โอเคครับ slow อยู่ครับ slow อยู่เมื่อกี้มันเริ่ม slow อยู่ครับ เรายัง อุ้ยเมื่อกี้มันยิงสุ่มเลย อุ้ยอุ้ยหัวจะปวดนั่นน่ะ <laughs> หัวจะปวดนั่นน่ะ อุ้ยเอ้า ระวัง skill อะไรอะเมื่อกี้ ดึงอุ้ย slow สองนั่นน่ะ เกมนี้ผมทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะครับคุณผู้ชม กูเนี่ยดูดิลิกเตอร์มันจะเอาผมอย่างเดียวเลยอะ บอลขาดยังตาย โอ้โหไปตายกันเรียงตัว ป้อมบน เกมนี้น่าจะแห้งครับผม สโลไม่ถึงที่สุดเลยคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ยอันนี้ผมล้ำอันนี้ผมล้ำกรรมการเป่าปี๊ดเลยคุณผู้ชม อุ้ยเอมิลี่ อุ้ยอุ้ยเอาอยู่นี่เหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โห สวย slow อยู่ slow อยู่คุณผู้ชม โอ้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  อุ้ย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  อุ้ยไปแล้วคุณผู้ชมผมขอ warp กลับก่อน เกือบตายโดนเอลสุยิง ว่าแต่เคลียร์คีเพลินๆ โอ้ย โอ้ อุ้ย มันมึนอยู่เด้อไม่มี skill แล้วมันไม่มี skill แล้วสวย เรียบร้อยตายเกมนี้แห้งครับ เรียบร้อย โอ้ย slow ไม่ถึงที่สุดเลยคุณผู้ชม ไหนอย่างน้อย โอ้โหอย่างน้อยเราก็รับ damage ไปเยอะอยู่นะ โอเคครับผมก็สำหรับคอนเทนต์ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคอนเทนต์ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมสำหรับการเล่น Alice ครับผม Alice slow แต่ก็ทำไม่ได้ไม่เต็มที่ครับผมเพราะว่า ผมพยายามสุดแล้วคุณผู้ชมแต่ตัวผมทำอะไรไม่ได้มากนอกจาก slow จริงๆก็นะครับ อย่างนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ ไม่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันก็แล้วกันครับผมก็คลิปนี้ผมก็อาจจะเล่นได้ไม่ดีถ้าที่ควรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก็อลิสก็เป็นตัวที่ทำอะไรค่อนข้างไม่ได้มากมันไม่ได้ตัวทำ damage ครับมันเป็นตัว slow ครับผม ไว้แค่ support อย่างเดียวผมก็เลยทำอะไรไม่ได้มากไม่สามารถแบกจนถึงที่สุดเราไม่สามารถนี่จริงๆ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง YouTube Daily B ครับผมก็ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะ cast เกมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรจะป่วนแบบไหนก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Really B ครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye see you again.